สวัสดีครับบรรยากาศช่วงเช้าครับของงัวบ่าวตึ๋งครับเมื่อนี้เปิดงัวทองสองโตครับเป็นงัวงามมาถึงสองโต มีใบมีหลอดครบครับแล้วก็หัวหลุนหมดถึงสองโตครับพี่น้องครับเอาตัวใดกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาตัวแดงๆกันก่อนเด้อ เอาตัวแดงๆครับตัวนี้สูงร้อยสามสิบห้าครับเป็นงัวสาวทองแรกครับ สูงร้อยสามสิบห้าครับหนา หนาครับพี่น้องครับตัวนี้ หนาแห้งครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับเปิดไว้ถึกๆครับตัวนี้ครับ เปิดไว้ เสาสามเท่านั้นครับ นี่ สมกระพอ เค เอฟ สี่ เก้าเปิดไว้สองหมื่นสามพันครับตัวนี้ครับสมกระพอ เค เอฟ สี่ เก้า เพิ่นทองอยู่ที่สามเดือนกว่าครับนี่ งัวสาวทองแรกครับ หน้าตาลุ่นๆเลยหู้ครับหู้หู้มาทึกโต ตัวนี้ได้ความสดแล้วก็ความหนาครับความสดแล้วก็ความหนาเด้อนี่ งัวแดงงัวทองหายากเริ่มหายากนะครับ สองหมื่น สามพันครับตัวนี้ครับถึกๆครับพี่น้องครับถึกๆเปิดถึกๆให้เลย นี่เบิ้งครับ เพศดำดีครับกกหางใหญ่ดี นี่เล็บงามดีครับ ยืนงามๆในอีหลาประกันทองเด้อพี่น้องเด้อ ตรวจทองแล้วเครื่องเศร้าให้เรียบร้อย สองหมื่นสามพันครับตัวนี้ครับน่าสนใจครับ นมกะซีเต้าอยู่ นี่เบิ้งครับนาเลี้ยงครับตัวนี้ครับนาเลี้ยงหัวลุนธรรมชาติโอ้บ่แม่นครับเขาแต่งครับเขาแต่ง เขาแต่งอยู่สูงร้อยสามห้า สองหมื่นสามพันสมกระพอ เค เอฟ สี่ เก้า เค เอฟ สี่ เก้าครับนี่ ทองสามเดือนกว่าครับจะเข้าสี่เดือนแล้วเด้อตัวนี้ครับหูดีครับ นี่เขาแต่งให้เรียบร้อย หน้าตาแดงจึงครึงครับตัวนี้แดงจึงครึงเด้อ ถือแดดก็แห้งแดงแดงคักแดงแน่เล็บก็งามครับ สองหมื่นสามครับพี่น้องครับงัวราคาเบาๆงัวลูกเล็ก ลูกเล็กในท้องเด้อสาวท้องแรกครับ นี่ เพิ่นยืนต่ำไม่ซื้อได้น่ะเพิ่นยืนอยู่ลุบบอกเพิ่นเพิ่นขึ้นมาโน่นก็บ่ขึ้น ไปละขึ้นไปโน่นเบิ่ง ไปทางหมดแล้วไป ไปยืนอยู่โน่นยืนอยู่โน่น เออไว้ค้างไว้ค้าง นี่ สองหมื่นสามพันหน้าหนาครับหน้าหนา สาวทองแรก พอ เค เอฟ สี่ เก้าครับ นี่ สุดยอดครับตัวนี้สองหมื่นสามพันไผมากงัวสาวทองแรก ให้ลูกได้อีกหลายโต หนาดีครับหนาดีเลี่ยมโตดีลำโตเง่าอัดหลาดเลย ลำโตเง่าอัดหลาดเบิ่งครับ หน้าตาฮึกดีครับหน้าตาฮึกดี สองหมื่นสามพันครับ ท้องสีเขาสี่เดือนแล้ว น่าสนใจครับตัวนี้น่าสนใจ นี่น่าสนใจ งัวงามอยู่แต่ว่ายืนบ่งามปานใดเอาไปตัวต่อไปเลยพี่น้อง ตัวต่อไปครับเป็นงัวใส่ใหญ่แน่จังหน่อยครับ นี่ สมก็พอปีศาจแดงครับ ปีศาจแดงจูเนียร์เด้อนี่ ตัวนี้ท้องสี่เดือนกว่าครับ โอ้ยลำตัวยาวใช่ละตัวนี้ สี่เดือนกว่าครับตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันครับ นี่ สองหมื่นเจ็ดพัน โอ้ยาวอัดละตัวทองเรียบร้อย ท้องสี่เดือนกว่าหูดีครับ ลูกเพิ่นเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับโอ้แม่เพิ่นเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง แต่ว่าสมกับปีศาจแดง สีเข่าสี่เดือนแล้ว นี่ โอ้ยบ่แม่นเข่าสี่เดือนสี่เดือนกว่าแล้วครับนี่ สี่เดือนกว่าครับ ท้องสี่เดือนกว่าประกันท้องสองหมื่นเจ็ดพัน นี่ เบิ่งครับหน้าหนาครับหน้าหนาตัวนี้หน้าหนาครับ ลูกสองนะครับลูกสองค่าท้อง งวดท้องที่สองครับสองหมื่นเจ็ด โอ้หนาแห้งครับตัวนี้ หนาแห้งสะโพกใหญ่ ปูน โกกหางครับโกกหาง โกกหางเป๋เล็บเสียบเลย โกกหางเป๋เล็บเสียบเลยแข้งขาใหญ่ดี แข้งขาใหญ่ดีหัวประกันท้องครับสองหมื่นเจ็ดพันหัวหลุนครับ เกรดพรีเมียมครับสองชุดนี่เกรดพรีเมียม พี่น้องมักชุดใดยกชุดเลยก็ได้เด้อนี่ยกชุดเลยก็ได้ครับ ง่วงงามคูครับง่วงงามคู ซื้อสองได้สี่เลยก็ได้นี่ง่วงงามคูอ่าสิวัดพลังกันได้บ่เนี่ย สิวัดพลังกันบ่ นี่ ตัวนี้ท้องสี่เดือนกว่าครับสองหมื่นเจ็ดพันลูกสองค่าท้อง สมกับ ปีศาจแดงจูเนียร์ครับตัวนี้ครับ ท้องกับปีศาจแดงจูเนียร์ แม่เพิ่นนี่เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ ลูกออกมานี่เป็น เอฟ หนึ่ง พี่ เขาแต่ง โอ้เมาสีฟ้าก็มีวะนี่ <laughs> เมาสีฟ้าก็มี นี่สุดยอดอีหลี สองหมื่นเจ็ดพัน เอามักตัวใดครับโทรหาบ่าวตึงได้เลย พิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ โทรหาเลยครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ ด่วนครับงัวงามทั้งสองตัว เที่ยสิหามาได้หายากครับงัวเริ่มหายากแล้วงัวทองงัวสดๆนี่หายากแล้ว เฝ้าจับจองเป็นเจ้าของได้ ประกันทองทุกโต ชุดนี้มีใบมีหลอดครบครับสำหรับคลิปนี้บ่าวตึงปทุมราช ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม